สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทั้งหลายเนาะ สำหรับในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้ แม่หมอก็ต้องบอกเลยนะคะ จะเป็นช่วงเวลาของความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของคุณอย่างแน่นอน เพราะด้วยมุมการโคจรเคลื่อนย้ายของดวงดาวทั้งหลาย ถือว่าจะช่วยหนุนส่งดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็เริ่มจากในวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่งการเงินการหารายได้นะคะ ส่งผลให้ชาวตุลโดยส่วนใหญ่ คุณก็จะไปสนใจนะจะไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหารายได้มากเป็นพิเศษ เรียกว่าชีวิตจะเริ่มกลับมามุ่งมั่นหาเงินหาทอง หรือหลายคนอยู่ๆก็จะกลายเป็นคนมัธยัสถ์ประหยัดอดออมก็ได้เอาล่ะในข้อดีก็ถือว่ามีเยอะนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นจะโคจรเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดี จึงหนุนนำให้ชาวตุลหลายคนมีเกณฑ์มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ หรือเราจะแปลกันว่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่มีมาในช่วงก่อนหน้านี้ ถือว่าจากนี้ไปจะมีความคลี่คลาย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาปัญหาภาระของคุณก็ได้นะคะ Anyway สิ่งที่แม่หมอมองว่านะคะ น่าจะโดดเด่นมากๆสำหรับชาวตุลนั้น ก็คือในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด และเมื่อดาวโชคลาภดาวความสำเร็จโคจรมาทับตัว ก็ย่อมจะส่งผลเนาะในเรื่องของความสมหวัง การที่เจ้าชะตาจะได้รับในสิ่งที่ปรารถนา หรืออาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวตุลทั้งหลาย เมื่อคุณได้ไปหยิบจับไปคิดทำในสิ่งใด ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการงานในเรือนชะตาเอาล่ะ ใครที่เคยหนักที่เคยเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการงาน การทำธุรกิจก็แปลว่าจากนี้ไปเนาะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support ให้คุณเหนื่อยน้อยลงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แบ่งเบาไปทั้งหมด แต่ว่าตัวของคุณนะคะ ชาวตุลถือว่าจะได้พักหายใจหายคอขึ้นมาบ้างนะคะและก็ดาวอังคารเมื่ออยู่ในราศีกรกฎนั้น ก็จะส่งผลให้ทุกๆสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำเนาะชาวตุล มันจะมีผลสำเร็จ มันจะมีรายได้มีผลประโยชน์ตอบแทนกลับมา เรียกว่าเหนื่อยแล้วได้เงินนะคะ จะมีลาภผลเงินทองตอบแทนเข้ามาเป็นระยะนะคะ ส่วนดาวพุธค่ะชาวตุลที่จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของคุณในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนั้น แม่หมอก็มองว่าจะเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับคุณเช่นกัน เพราะถือว่าเจ้าชะตาจะมีคู่ดาวศุภเคราะห์นะคะในราศีธาตุน้ำ และก็จะได้แสงจากดาวพฤหัสบดี ดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ด้วย ตรงนี้นี่แหละค่ะจะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณนั้น จะมีความราบรื่นที่มากขึ้น อุปสรรคทั้งหลายจะพังทลายหายไป ที่สำคัญก็ถือว่าตัวของคุณจะมีสติปัญญานะคะในการหาเงินหาทอง หารายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้หลักทรัพย์ ได้ขยับขยายฐานะของตัวเองให้มั่นคงมากขึ้น จึงถือว่านะคะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไป จะเป็นช่วงเวลาที่การเงินการทองการหารายได้ของชาวตุลนั้น จะโดดเด่น จะมั่งคั่ง จะมั่งมี หรือจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณจะมีโชคดีแบบทวีคูณกันนะคะ ดวงการงานก็หลัง สิบเก้า กันยายนเนาะดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่เรือนการงานของชาวตุลแล้วนะคะ และดาวอังคารนั้นเขาก็เป็นตัวแทนของความขยันขันแข็ง ความตั้งอกตั้งใจ นั่นก็แปลว่าชาวตุลทั้งหลายจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ปลายปี จะมีอะไรให้คุณต้องทำมากขึ้นนะคะ เรียกว่าเจ้าชะตาจะไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆชิวๆอีกแล้วนะคะ แต่ทีนี้ค่ะถ้าเราจะถามถึงผลสำเร็จในงานในธุรกิจนั้นก็ต้องบอกก่อนนะคะ ความสำเร็จของคุณจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ มันจะก้าวไปแบบช้าๆแต่ต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะชาวตุล เนื่องจากดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้ จะโคจรร่วมกับดาวพุธอยู่ในเรือนการเงิน และและก็ยังเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีนะคะ แม่หมอจึงนับว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่เจ้าชะตาจะสามารถเอาชนะอุปสรรคศัตรูและปัญหาได้ดังนั้นนะคะ แม่หมอก็อยากจะแนะนำเนาะว่าให้ชาวตุลขอให้คุณจงใช้โอกาสนี้นะคะ ในการสะสางปัญหา เคลียร์ปัญหา หรือว่าไปแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไป เพราะว่ามันเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา จะสะสางภาระที่มีอยู่ได้ ส่วนคนที่ค้าขายทำธุรกิจคุณมีคู่ดาวพุธศุกร์ในเรือนการเงินนะคะ ตรงนี้ถือว่าเจ้าชะตาจะมีเสน่ห์ จะพูดจาดี จะค้าขายดี จะมีกำไร คำพูดคำจาจะเรียกทรัพย์ เรียกโชค มาสู่ตัวคุณนะคะ ดวงการเงิน ดาวศุกร์ดาวประจำตัวนะคะ ก็จะโคจรอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งก็เป็นภพการเงินจึงถือว่าเจ้าชะตานั้นจะโฟกัสในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์มาเป็นอันดับหนึ่ง ใครที่มีความขยันขันแข็งมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ช่วงนี้ต้องเรียกว่าดวงความรวยมาเยือนนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็โคจรในเรือนการเงิน ส่วนดาวการเงินเดิมก็ไปโคจรในเรือนการงาน นั่นก็แปลว่าเจ้าชะตาเมื่อได้หยิบจับคิดทำในสิ่งใด ก็จะมีผลตอบแทนมีรายได้คืนกลับมานะคะที่สำคัญค่ะชาวตุลดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดคุณด้วยนะคะ จึงส่งผลให้ในช่วงนี้จะมีโชคดี จะมีโชคใหญ่เข้าหาตัวอยู่ตลอดเวลา หลายคนก็อาจจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน เอาล่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อสลากกินแบ่งยังไง ก็อาจจะลองหาเลขที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ เช่นอาจจะเป็นเลขอายุวันเดือนปีเกิด หรือว่าจะเป็นเลขที่คุณชอบอยู่แล้วก็ได้นะคะ และก็โดยภาพรวมนั้นแม่หมอมองว่าทั้งในเรื่องของการเงินรายได้โชคลาภความสำเร็จทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็นะว่าจะยังมีความสมหวังปังเฮงเข้ามาให้ชาวตุลได้รับจับต้องกันนะคะ ดวงความรัก ดาวคู่ครองของคุณนั้นก็ไปโคจรอยู่ในตำแหน่งการงานค่ะเอาล่ะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าระยะนี้ แฟนของคุณคู่ของคุณจะทำงานหนักจะภาระเยอะ จนไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณก็ได้ หรือเราจะแปลว่าช่วงนี้คนรักคู่ครองจะมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระทางการงานของชาวตุลก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่ยังโสด คนที่ยังไม่มีใคร ก็มีโอกาสที่ตัวของเจ้าชะตาจะไปถูกอกถูกใจนะคะ หรือว่าถูกตาต้องใจ คนในที่ทำงานนะคะ คนที่เราได้มีโอกาสไปทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกัน แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าคนที่เข้าหาคุณในช่วงนี้อาจจะต่ำกว่าสเปคที่คุณเคยตั้งเอาไว้นะคะ ดวงสุขภาพก็สำหรับดาวอาทิตย์ค่ะที่กุมลัคนาเกิดนั้น จะส่งผลให้เจ้าชะตาในช่วงนี้ จะมีความรักเกียรติ รักศักดิ์ศรี จะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกดูแคลนนะคะ เรียกว่าหลายคนก็จะใจร้อนจะหัวร้อนได้ง่ายกว่าปกติค่ะ ดังนั้นพอมีอะไรเข้ามากระทบคุณก็พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะปะทะกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะเอาล่ะ อย่างไรก็ตามชาวตุลคะแม่หมอแนะนำนะคะว่าคุณจะต้องเซฟตัวเอง รักตัวเองให้มาก หรือถ้าจะไปคอมเมนต์ จะไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าไปตักเตือนอะไรใคร ก็ขอให้คิดแล้วคิดอีกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับฟังเรานะคะ ดังนั้นหากเป็นไปได้ คุณจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้กันให้ดี เพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้เกิดคดีความ หรือว่าจะเกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายตามมาได้ในภายหลังนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ